กระดิ่ง Ciao.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาละจ้า มาละจ้า Sukanya Channel ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินกับสุกัญญามิเกนคำมาราตา วันนี้วันอาทิตย์ตอนเช้า8:50นะคะ ที่อิตาลี บรรยากาศสวยๆงามๆเช้านี้ที่อิตาลีค่ะ สุกัญญาก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สีแดงเหมาะกับวันอาทิตย์นะคะ เพราะตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ มาชมอากาศดีๆ ยามเช้าๆที่อิตาลีนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีแดงเหมาะกับวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ ที่ประเทศไทยของเราเป็นเวลาเท่าไหร่ละคะ ที่อิตาลีขณะนี้ก็8:50นะคะ ก็มีหมอกตอนเช้านะคะ อากาศสดชื่นไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะคะ ก็ใส่แต่เสื้อแขนสั้นตัวเดียวได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าซัมเมอร์หรือว่าหน้าร้อนของอิตาลีอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้สุกัญญาก็จะลงมาออกกำลังกาย นี่คือบ้านสุกัญญานะคะ บ้านสุกัญญามีอยู่3ชั้นนะคะ บ้านสุกัญญาอยู่ชั้นที่2นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นชั้น3ชั้น3ก็เป็นบ้านเจ้าของบ้านเขานะคะ สุกัญญาจะออกไปเล่นวอลเลย์บอลในยามเช้าเพื่อเป็นการออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวสุกัญญา <laughs> สวยงามไหมคะ ดูบรรยากาศเช้านี้ที่อิตาลีนะคะ ดูดอกไม้ก็สวยสวยเห็นไหมคะนะเขาชื่อดอกอะไรคะเพื่อนๆเนาะแต่หลายชั้นมากเลย แต่ดูสิ8:50ที่อิตาลีพระอาทิตย์จะครึ่งฟ้าแล้วนะคะ อากาศก็สดชื่นมากเลยค่ะเนาะอากาศสดชื่นมากเลยเห็นไหมคะเนาะสุกัญญาก็พาเพื่อนๆมาฟังเสียงนกเสียงกา นี่ก็บริเวณโดยรอบบ้านสุกัญญานะคะ เดี๋ยวสุกัญญาก็จะพาเพื่อนๆมาชม บริเวณรอบบ้านสุกัญญานะคะ นี่ก็เป็นบันไดมีลิฟต์ด้วยนะคะ แต่สุกัญญาก็ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่งก็เจอดอกไม้สำหรับวันอาทิตย์อีกแล้วค่ะเห็นไหมคะ ไปไหนก็มีแต่ดอกไม้ดูเขา คนอิตาลีเขาชอบปลูกดอกไม้มากนะคะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบกำลังจะขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นล่าง อันนั้นก็เป็นลิฟต์นะคะ แล้วก็ดูบริเวณรอบบ้านสุกัญญา ในหน้าร้อนแล้วนะคะ ตื่นมาก็อากาศร้อนแล้ว แล้วเขาก็จะมีดอกไม้นี่นะคะเพื่อนๆเนาะ ดอกไม้เนี่ยจะมีเกือบทุกบ้านเลยนะคะ ที่อิตาลีตอนนี้ถ้าเป็นบ้านเรา ก็จะเหมือนดอกมะลิเลยนะคะเนาะ แล้วก็มี องุ่นแตกใบออกดอกออกผลแล้วนะคะ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆ นี่คือบรรยากาศรอบบ้าน Sukanya นะคะ ก็ดูดอกไม้หลากหลายค่ะ นี่มีต้นทับทิมต้นยี่โถดอกบานแดดบ้านเราใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วตรงโน้นก็จะเป็นเมืองรีวะนะคะ และ Sukanya ก็ยังมี ที่ปลูกผักด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่ปลูกผัก Sukanya นะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าต้นโรสมารีโนนะคะ หรือว่าโรสแมรี่เนาะ นี่ผัก Sukanya มี ผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งด้วยนะคะ ตะไคร้นะคะสะระแหน่ของ Sukanya Sukanya ก็จะมีคะน้ามาปลูกไว้นะคะ ยังไม่โต นี่ก็ถนนข้างบ้าน Sukanya นี่ก็คือบ้าน Sukanya นะ จะมีกี่ครอบครัวหนึ่งมีเจ้าของบ้านอยู่2คนเนาะ แล้วก็จะมีข้างหลังชั้น2ก็จะมีอยู่กับลูกสาว ของ Sukanya ก็อยู่กับคุณสามี ข้างล่างก็จะอยู่กับ ข้างล่างมี3ครอบครัวนะคะ นี่ก็คือบริเวณรอบๆ ซึ่ง Sukanya ก็จะมาเล่นตีวอลเลย์บอลตรงนี้หรือว่าลานจอดรถก็ได้นะคะ ดอกไม้นี่เขาก็จะบานตัดแล้วก็บานออกมา บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ และ Sukanya ก็จะมาตีวอลเลย์บอลยามเช้าๆเป็นการออกกำลังกายนักท่องเที่ยวเขาก็ออกเดินทางแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนาะ ก็ วิวสวยๆค่ะ บรรยากาศรอบๆน่าอยู่ไหมคะทางโน้นรีวะ ทางนี้ก็เป็นเมือง Arco นะคะ เป็นใจกลางเมือง Arco เป็น Castello เนาะ สวยงามและสดชื่นมากค่ะ 8:50 ที่อิตาลีนะคะ ดูฟังเสียงนกเสียงกาค่ะ นี่ก็คือบ้าน Sukanya นะคะ ก็จะมีทั้งบันได แล้วก็จะมีทั้งลิฟต์นะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายเช้านี้สูดอากาศสดชื่นยามเช้าๆนะคะ ทักทายวันอาทิตย์ด้วยดอกไม้สีแดงๆ กับวิวสวยๆ วันนี้ก็เมฆหมอกเยอะมากเลยค่ะ แต่สดชื่นค่ะไม่หนาวค่ะ นั่นก็บ้าน Sukanya นะคะ แล้วชั้นบนนั้นก็จะเป็นที่ตากแดดของ อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ แต่เขาไปเที่ยวค่ะ เพราะว่าหน้านี้ชาวยุโรปเขาจะไปเที่ยวกันเป็น 2-3 อาทิตย์กันเลยค่ะ สุกัญญาก็จะไปเหมือนกันค่ะ วันที่ 12 นะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาเที่ยวฝากเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ๋อ อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม Sukanya ด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนสุกัญญายังไม่ครบ 1,000 ค่ะ แล้วสุกัญญาจะพาเพื่อนๆ มาชมความสวยงามของเมือง arco รีวาเดนกาลดา หรือว่าเมืองยุโรปที่เปลี่ยนแปลงทุกฤดูกาลนะคะ เพราะสุกัญญาชอบบันทึกการเดินทางค่ะ <laughs> สวยงามไหมคะ จ้าเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชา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 